จากยะหาขอพาไปใต้สุดแดนสยามกันอีกสักหน่อยที่พื้นที่ของอำเภอเบตงค่ะโรงพยาบาลเบตงนะคะใต้สุดแดนสยามค่ะเขามีการเปิดหอผู้ป่วยค่ะโรคหลอดเลือดสมองเป็นการช่วยนะคะเรื่องของการลดภาวะแทรกซ้อนลดความพิการค่ะแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิต ที่โรงพยาบาลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายแพทย์สวรรค์กาญจนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตงและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเบตงค่ะร่วมเปิดนะคะ stroke unit ค่ะจำนวน 4 เตียงด้วยกันโดยสถิติของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองของโรงพยาบาลเบตงนะคะในปีที่ผ่านมา 2564 มีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองค่ะจำนวน 121 รายเป็นผู้ป่วยหลอดเลือดในสมองแตกจำนวน 8 รายค่ะเป็นผู้ป่วยหลอดเลือดสมองตีบตันจำนวน 113 รายก็จะมีการได้รับยานะคะ RTPA จำนวน 12 รายสำหรับการเปิด stroke unit ค่ะก็จะทำให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพลดอัตราลดความพิการของผู้ป่วยลดอัตราตายลดภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยได้มากค่ะเนื่องจากผู้ป่วยจะได้มีการรับการรักษาได้รวดเร็วครบถ้วนแล้วก็จะมีการส่งกลับเพื่อการรักษาต่อเนื่องในชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะเมื่อเปิดศูนย์ขึ้นที่อำเภอเบตงนะคะก็จะเป็นการดีสำหรับผู้ป่วย
ค่ะ
เพราะว่าการเดินทางจากอำเภอเบตงเข้ามาในตัวเมืองจังหวัดยะลาเนี่ยคือหนทางหรือว่า
ใช่
ระยะทางก็ไกลแล้วก็เส้นทางก็แบบมีโค้งเยอะ
ใช่ค่ะ คดเคี้ยวด้วย
ก็สงสารผู้ป่วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาแล้วก็ถึงมือหมอได้เร็วขึ้นค่ะ